Hi คุณธนูแม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ อี พี เก้าสิบ ชาวลัคนาราศีธนูผู้ที่เกิด ยี่สิบสอง พฤศจิกาถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวานะ เรามาเปิดพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธนูในช่วงลูปสิงหากันดีกว่าว่าจะเป็นไงบ้างนะคะ เอาล่ะ แม่มดหายไปสองเดือนเนาะ ไปสั่งสมพลังงาน เพื่อจะให้มันแม่นยำมากขึ้นนะคะ เอาล่ะ เราจะมาเปิดพลังงานของชาวธนูที่มีคนคุยดูดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ในพลังงานของคุณนะคะ ใบแรกจะเป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีธนูนะ ใบแรกนะ เป็นตัวแทนของคุณ Strength ก็ดูเป็นคุณธนูดีนะ ยังไงก็ตามเนี่ย จิตใจก็ยังเข้มแข็งอยู่ในแง่ของความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือยังคุมเกมอยู่ Knight of Pentacles เอ้ย Knight of Wands คุณธนูกำลังเจอกับคนที่มามาไปไปหายหาย ไม่มีความชัดเจน นี่ไง สามเหรียญ เขาก็ไม่ได้มีเราคนเดียว หรือคุณธนูเองนั่นแหละที่เป็นฝ่ายที่ไปบริหารเสน่ห์กับใครก็ได้นะคะ ได้ทั้งหมด หกไม้เท้า คุณเจอกันด้วยงานนะ ด้วยธุรกิจก็ได้นะคะ พลังงานนะ เจอกันด้วยงานหรือด้วยธุรกิจก็ได้ นี่ไง หนึ่งเหรียญ งานหรือธุรกิจนำพาคนคนนี้เข้ามา อาจจะเข้ามาแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตั้งตัวเลยแหละนะคะ แต่ยังไงก็ตามแต่เนี่ย อืม The Chariot อาจจะเพิ่งเข้ามาด้วยซ้ำนะ หรืออาจจะเข้ามาภายในสิงหานี้นะคะ Death ว้าว สี่ถ้วย เป็นพลังงานที่มีการมาของใครบางคน หรืออาจจะเป็นคนที่คุณธนูเคยคุยเก่าๆแล้ว เคยเลิกรากันไป เคยห่างหายกันไปแล้วกลับมานะคะ พลังงานทรงแบบเหมือนกับคุณธนูไม่เคยไม่พอใจในคนคนนี้ หรือไม่ค่อยพอใจกับพลังงานของคนคนนี้เท่าไหร่นะคะ นี่ไงการกลับมาเห็นไหมเอาล่ะ ขยายพลังงานต่อนะ ชาวลัคนาราศีธนูที่มีคนคุย แม่ให้พลังงานของคนเก่าๆมากกว่านะคะ ห้าเหรียญ คนที่เคยห่างเคยหายไปนะ คนที่เคยห่างเคยหายไป สิบถ้วย คนคนนี้อาจจะเคยเป็นครอบครัวกับชาวลัคนาราศีธนูก็ได้นะคะ หรือเป็นแฟน หรือเขาอาจจะเคยที่เป็นคนที่มีครอบครัวมาแล้ว แล้วก็คุณธนูเคยไปข้องเกี่ยวคนที่มีพลังงานแบบนี้ แล้วมีการติดต่อกลับมาของคนที่มีพลังงานแบบนี้ แล้วดูคุณธนูก็ดูแบบ ดู คือพอมันมี strength เข้ามาเนี่ยมันทำให้แม่มดรู้สึกได้ถึงความแบบ ใช้สติปัญญาพอสมควรกับคนคนนี้นะคะ ก็โอเคนะ แม่มดมองว่าพลังงานของชาวลัคนาราศีธนูไม่เสียนะคะ สิบไม้เท้า อาจจะมีการวนกลับมาด้วยงาน วนกลับมาเจอกันด้วยงาน ก็ได้นะคะ หรือว่า เป็นลักษณะของ การ ถ้าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องก็เจอกันด้วยการ meeting หลังจากโควิดอะไรก็ว่าไปนะคะ หรือ เนี่ยทรงพลังงานเนี่ย มันจะมีการติดต่อมาของใครบางคนที่เราเคยหยุดเคยเลิกคุยนะคะ เคยเอ่อมีประเด็นกันไปแล้ว แล้วเขาอาจจะ ไม่ชัดเจนกับเรานะ คุณธนูเคยตัดสินใจที่จะออกมาหรือ เขาหายไปก็ได้ แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะเวียนหลุปกลับมา หรือถ้ายังไงอย่างน้อยที่สุดก็ให้ระวังคนที่เขาเอ่อไม่สามารถจะชัดเจนกับเราได้ในช่วงนี้ เขามีใครบางคนของเขาอยู่แน่ๆนะคะ อันนี้ เพราะนั้นคนคนนี้โอกาสที่จะไม่ใช่ก็มีสูงพอสมควรนะ เพราะฉะนั้นถ้าชาวลัคนาราศีธนูอยากรู้ว่าคนคนนี้เขามีเจตนาอะไรกับคุณนะ เขาจะกลับมาไหม การที่เขากลับมาเนี่ย เขาคิดยังไงกับเรากันแน่นะ มันจะเป็นคนที่คุณธนูรอคอยหรือเปล่านะ แม่มดบอกพลังงานด้านด้านในดาวจะรูปเท่านั้นนะ inbox มาในเพจแม่มดSARAHหรือ ไอ ดี ไลน์ด้านบน กดติดตาม TikTok ไว้ถ้าคุณต้องการอยู่ใน พลังงานของมูเตลูนะคะ ใน TikTok แม่มดจะทำอะไรที่ค่อนข้างจะตรงกับ ตรงเลยเหมือนกับพลังงานที่ถ้าเปรียบเป็นคนคนหนึ่งก็จะตรงมาก แล้วก็พลังงานเป็นผู้มีศีลนะ เพราะนั้นเขาก็จะบอกทุกอย่างตรงประเด็นทั้งหมดนะคะ ครูบาอาจารย์มีอะไรอยากบอกชาวลัคนาราศีธนูนะ ที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะคะ คุณธนู ค่อนข้างที่จะดีลกับคนที่ ไม่โสดจริงๆอะแหละเขาไม่โสด รู้ยังนะ น่าจะรู้อ่ะ ทรงพลังงานเหมือนรู้อยู่แล้วอ่ะ ไม่งั้นเนี่ยคุณไม่ strength หรอก คุณไม่มี strength หรอกนะนี่ไง อ่ะ confirm ให้อีกทีนะคะ ไม่งั้นคุณไม่มีใบนี้แน่นอน ใช่ไหมคะ แสดงว่าอะไรรู้ นี่ไง มันเป็นกระจกสะท้อนเลย ไพ่ครูแม่สะท้อนพลังงานของไพ่สามใบนี้จ้ะ พลังงานไม่เคยโกหกแม่มดนะ ซี้กันสุดๆแหละ เอาล่ะ นี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีธนูที่ไม่โสด ทีนี้เรามาเช็คคุณธนูที่โสดกันดีกว่าว่า คุณธนูที่โสดจะเป็นยังไงบ้างในช่วงลูก สิงหานะคะ ชาวลัคนาราศีธนูนะผู้ที่เกิด ยี่สิบสอง พฤศจิกาถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวา ขอบคุณสำหรับรีวิวมากมายนะในเพจโมซาร่าถึงแม้แม่ไม่ได้ทำคลิปก็ยังได้รีวิวอยู่นะคะ เอ่อคนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามไม่ต้องมาในเวลาที่ใช่เอาลืมพูด นะเพราะนั้น ดูทรงคุณธนูเหนื่อยเพราะคนคนนี้นะคะหรือว่าหนักใจนะ เอาล่ะใบแรกจะเป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีธนูที่โสดนะคะใบแรก Judgment อ่ากลับมากันกลับมากันกลับมากันกลับมา ไปต่อเลยสนุกดีนะการเปิดพลังงานนะคะ มันได้มาสองใบอ่ะ หก ดาบ แล้วก็ Tower การกลับมาของใครบางคนที่อาจจะไม่เคยอาจอาจจะไม่ ไม่ได้คุยไปแล้วนะคะหรือเคยหยุดคุยไปแล้วเลิกกันลากันไปแล้ว หรือกลับมาแล้วเลิกไปแล้วจบไปแล้วคือไม่อยากไปต่อเหนื่อย ไม่อยากเขาเรียกว่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะคะ หนึ่งเหรียญ มันเป็นการกลับมาเพราะ หรือถ้าไม่กลับมาเนี่ยนะก็ คุณได้เจอใครบางคนก็ได้ที่ หลังจากที่คุณเลิกลากับคนคนนั้นไปแล้วเนี่ยคุณธนูที่โสดนะต้องโสดนะคะ คุณอาจจะได้เจอใครบางคนจากงาน แต่ให้ระวังไว้ยังไงแม่ก็ยังสงสัยพลังงานอยู่แม่เหมือนกันเห็นไหม ทำไมแม่มดซาร่าถึงใช้ไพ่สำรับน้อยลงเพราะว่าแม่เข้าใจสัจธรรมอย่างหนึ่งอะว่า พลังงานเขาไม่เว่นเวอร์อยู่แล้วนะคะ <coughs> ต่อให้แม่ทำคลิปยาวยังไงเนี่ยพลังงานก็ออกมาเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้น มีโอกาสที่คุณธนูจะได้เจอใครบางคนคนโสดนะคะที่งานหรือธุรกิจนำพามานะ ให้ระวังเขาเป็น The Lovers ให้ระวังนะจ๊ะ ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยได้อาจจะไม่ใช่คนเดิมหรอกแต่พลังงานมันทรงจะดูจะเหมือนเดิมนะชาวลัคนาราศีธนูนะจ๊ะ แม่ให้พลังงานของคนเก่าๆกลับมาห้าสิบและคนใหม่ๆห้าสิบ สี่ไม้เท้านะคะให้ระวังคนมีครอบครัวมีพันธะมีภาระ สองถ้วยคุณธนูดูแล้วกันแม่ก็ขนลุกขนพองกับพลังงานไปด้วยนะ เหมือนกันไหมล่ะ นะคะ มันเหมือนกันจนกระทั่งบางทีอย่างที่แม่มดบอกว่าการที่มาปรึกษาแม่มดซาร่าเนี่ย แม่เองก็ยังต้องแปลกใจในพลังงานอยู่ว่าแต่ลูกค้าเลยนะเพราะว่าเราไม่มีการพูดคุยอะไรกันเลยแม่จะบอกทั้งหมดนะคะ จากรูปหนึ่งใบโอเค พลังงานไม่โกหกแม่มดอยู่แล้วแม่มั่นใจในพลังงานมากนะมากมากมากนะ คนเนี่ยโกหกกันนะจ๊ะแต่พลังงานไม่โกหกนะจ๊ะหนู เอาล่ะนี่คือพลังงานนะคะเปิดแค่นี้ดีกว่าพอแล้วครูบาอาจารย์บอกพอเถอะนะ มันก็ชัดเจนในตัวของมันเองอยู่แล้วนะคะสำหรับชาวธนูที่โสดนะ ถ้าคุณธนูอยากรู้นะชาวสองด้วยอยากรู้ว่าเขาเนี่ย จะกลับมาไหมการกลับมาของเขาเนี่ยเจตนาคืออะไรคนคนนี้เขาเป็นพลังงานอย่างที่แม่มดบอกหรือเปล่านะคะ แม่มดบอกจากรูปเท่านั้นชื่อเล่นไม่ต้องใช้อะไรอย่างอื่นเลยนะ inbox มาในเพจแม่มดซาร่าหรือ ไอ ดี ไลน์ด้านบนนะคะ ตาม TikTok แม่ไว้สำหรับคนที่ สายมูแล้วต้องการรับรู้ความจริงเกี่ยวกับพลังงานนะคะใน TikTok แม่จะพูดตรงกว่านี้นะเอาล่ะ ถามครูบาอาจารย์ให้ด้วยไพ่แม่มดซาร่าดีกว่าซึ่งสำหรับนี้ที่ทำให้แม่ได้รีวิวหลายร้อยรีวิวเลยในเพจลองเข้าไปอ่านรีวิวแม่ดูนะ โอ้มีการได้เจอใครบางคนจริงๆอย่างที่แม่มดพูดว่าคนเก่าแม่ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนใหม่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไงต้องมีใครมาสักคนหนึ่งและเป็นคนที่มีพลังงานของความไม่ชัดเจนให้ระวังไว้อ่ะครูบาอาจารย์เตือนแค่นี้แต่มันเกินต้านตรงที่ว่าเขาเป็นคนที่ดูดีพูดจาดีความรู้ดีการศึกษาดีแต่งตัวดีหน้าที่การงานดีหัวโขนสวยอันนี้ให้ระวัง มันต้องระวังจริงๆอะแหละนะคะเพราะสุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวลมันก็เป็นแค่มายานะจ๊ะเพราะในความเป็นจริงโอกาสที่จะลงตัวยังมองไม่เห็นนะคะเอาล่ะนี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีธนูยังไงเราเจอกัน อี พี หน้าและยังไงเราเจอกันใน TikTok Sarah Six Sense นะจ๊ะ บ๊ายบาย